สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้ขึ้นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน แต่วันนี้เป็นละคนนะคะ เจอกันหมดเลย ดูตัวอย่างข้อที่1ข้อที่1น้ำเชื่อมทิพย์มีน้ำเชื่อม10 เศษ1ส่วน2ลิตร ครั้งแรกนำมาบรรจุได้6ขวด ขวดละ เศษ3ส่วน4ลิตร ครั้งที่2นำ ครั้งที่2บรรจุน้ำเชื่อมที่เหลือทั้งหมดขวดละ1เศษ2ส่วน6ลิตร ทิพย์บรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่2ได้กี่ขวด การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะอันดับแรกเลย เราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่า โจทย์ถามอะไรใช่ไหมคะ โจทย์ถามคือ ทิพย์บรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่2ได้กี่ขวดใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ1ใช่ไหมคะ1ตัวนี้ใช่ไหมคะ ทิพย์มีน้ำเชื่อม10เศษ1ส่วน2ลิตร แล้วก็ครั้งแรกนำบรรจุได้6ขวดใช่ไหมคะ ขวดละเศษ3ส่วน4ลิตร ครั้งที่2บรรจุแต่ละขวดได้1เศษ1ส่วน2ลิตรนะคะ เขียนเป็นแผนภาพเลย เขียนเป็นวิธีคิดเลยนะคะ ครั้งแรกบรรจุได้6ขวด 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมคะ ครั้งที่2บรรจุ6ขวด ขวดละ1เศษ1ส่วน2ลิตร อันนี้ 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 อันนี้ยังไม่ถูกนะคะ ครั้งที่2บรรจุได้1เศษ1ส่วน2ลิตรนะคะตัวนี้นะคะ ดูจากแผนภาพ เอาดูวิธีคิดคิดอย่างไร ดูนะคะ ทิปมีน้ำเชื่อมในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เลย10เศษ1ส่วน2ลิตรใช่ไหมคะ เอาครั้งแรกนำมาบรรจุได้6ขวด ขวดละ3เศษ4เศษ3ส่วน4ลิตรของขวดใช่ไหมคะ ก็คือเครื่องหมายคูณนะคะ คูณยังไง คูณยังไงจำได้ไหมเอ่ย คูณอย่างไรจำได้ไหมเอ่ย ปากกาแป๊บหนึ่ง คูณอย่างไร คูณอย่างไรนะคะ ถ้าเติมตัวเลขแบบนี้ตัดทอนได้เลย หรือเอา6คูณ3 6คูณ3ใช่ไหมคะ เดี๋ยวตัดทอนก็ได้นะคะ ตัดทอนดีกว่า เอาเลขที่ตัดทอนอะไรที่หาร 2แป๊บหนึ่ง หายอีกแล้ว โอ้2คูณอะไรได้ หายอีกแล้ว ดูตัวนี้นะคะ2ปากกาแป๊บหนึ่ง2คูณอะไรได้6ก็คือ2คูณ3ใช่ไหมคะ2คูณอะไรได้4ก็คือ2คูณ2จับที่เหลือมาคูณเลย3คูณ3เท่ากับ9ตัวข้างล่างตัวส่วนก็คือ2ก็คือได้เศษ9ส่วน2ลิตรนะคะครั้งที่1ใช้ไปเศษ9ส่วน2ลิตรคราวนี้เขาบอกว่าเหลือน้ำเชื่อม10เศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะทิปมีน้ำเชื่อมไม่ใช่เหลือทิปมีน้ำเชื่อม10เศษ1ส่วน2ใช้ไปก็คือเอาออกใช่ไหมคะก็คือ9เศษ2ลิตรใช่ไหมคะเอาออกคือลบเอาถ้าเป็นแบบนี้ต้องทำจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินโดยการเอาตัวส่วนก็คือ2คูณ10 2คูณ10ได้20 20บวก1เป็น21คือ21ส่วน2นะคะตัวข้างหลังเหมือนเดิมเอาตัวส่วนเท่ากันอันนี้ง่ายถ้าตัวส่วนเท่ากันการลบเศษส่วนก็คือเอาตัวเศษมาลบเลยใช่ไหมคะ อ่ะลบเลยลบได้ไง อ่ะ21ลบ9 21ลบ9เหลือเท่าไหร่นะ21ลบ9 21ต่อนะคะ21ลบ9เหลือเท่าไหร่นะเหลือ12ใช่ไหมคะ อ้าวเหลือ12นะคะปากกาแป๊บนึง ปากกา เหลือ12 12ส่วน2ใช่ไหมคะ12ส่วน2 12ส่วน2ตัดทอนได้2 1 2 2คูณอะไรได้12ก็คือ2คูณ6เศษ6ส่วน1เขียนได้ก็คือ6ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นเหลือน้ำเชื่อม6ลิตร ต่อไปครั้งที่2บรรจุน้ำเชื่อมที่เหลือทั้งหมดขวดละ1เศษ1ส่วน2ลิตร ดังนั้น ที่บรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่2ก็คือจำนวนน้ำเชื่อมที่เหลือก็คือ6มาแบ่งใช่ไหมคะแบ่งก็คือแบ่งครั้งละถ้าเท่ากันก็คือเครื่องหมายหารนะคะอ้าวคือ6หารด้วย1เศษ1ส่วน2อ้าว6ค่ะตัวนี้ทำให้เป็นจำนวนคละทำกลับให้เป็นเศษเกินก็คือ2คูณ1บวก3 2คูณ1ได้2 2บวก1ได้เป็น3อ่ะ6คูณเศษ3ส่วน2การคูณเศษส่วนบอกแล้วตัวข้างหน้าเหมือนเดิมคือ6ตัวเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณส่วนกลับหรือกลับเศษเป็นส่วน ส่วนกลับนะคะตัวนี้ของครูผิดแล้วตรงนี้ต้องเป็น เศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะ ตรงนี้ต้องเป็นเศษ2ส่วน3 3 1 3 3 2 6ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือ2กับ2ก็คือ2คูณ2ได้4ได้เศษ4ส่วน1แต่ เขียนเป็นจำนวนเต็มก็คือ 4 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือทิป บรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่ 2 ได้กี่ขวดก็คือคำตอบคือ 4 ขวด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 4 ขวดใช่ไหมคะเอาสำหรับวันนี้ นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาระคนขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ในคลิปอันต่อไปสวัสดี